You are listening to The Library Podcast.
โศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนคนหนึ่งคือการใช้เวลาทั้งชีวิตตกปลา เพียงเพื่อจะรู้ว่าปลาตัวนั้นไม่ใช่ปลาที่คุณต้องการ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้จากไหนไหมครับ ในวันนี้ผมอยากนำหนังสือเล่มหนึ่งมาพูดคุยกับคุณผู้ฟัง เพราะว่าตัวผมเองเป็นคนที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกว่าผมค้นพบตัวตนใหม่ครับ ผมเจอบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต หรือแม้แต่ผมเจอความหมายของชีวิตผ่านหนังสือเล่มนี้ Walden ครับ นี่คือหนังสือที่มีคนพูดถึงมากที่สุดเล่มหนึ่งในโลก เป็นวรรณกรรมเล่มหนึ่งครับที่มีอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี และยังถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ ผมขอบอกก่อนว่านี่เป็นวรรณกรรมที่ผมตั้งใจอ่านมากที่สุดในชีวิต อย่างแรกก็คืออ่านยากครับ ภาษาที่เขาใช้เป็นภาษาที่อ่านยาก ระหว่างที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมรู้สึกว่าต้องใช้ความตั้งใจเยอะ ต้องใช้ความพยายามในการอ่าน แต่เมื่ออ่านจบมันมีความหมาย ผมได้ตกผลึกบางอย่างมาเยอะมากครับ ผมจึงอยากจะนำบทเรียนที่ผมได้รับมาถ่ายทอดผ่าน episode นี้ ต้องบอกก่อนว่าในหัวข้อนี้ครับ สามบทเรียนศิลปะแห่งการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขจากหนังสือ Walden ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ คุณเฮนรี่เดวิดทอโร หลายคนน่าจะรู้จัก จุดประสงค์ที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาต้องบอกก่อนเลยว่า เป้าหมายที่เขาอยากจะใช้กับชีวิตตัวเองก็คือ เขาเชื่อว่าความสงบ ความสันโดษ และธรรมชาติที่บริสุทธิ์จะช่วยคนเราค้นพบความหมายในชีวิตครับ นี่คือจุดตั้งต้นของการพาตัวเองไปอยู่ในป่า คุณทอโรครับ เขาพาตัวเองไปอยู่ในป่าเป็นระยะเวลา สอง ปี ป่านั้นอยู่ริมบึง walden ครับ นี่จึงเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ เขาได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แล้วมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ เขาบอกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตแห่งความสิ้นหวังโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เขากำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ เขาพาตัวเองไปอยู่ลำพังท่ามกลางป่า อยากค้นหาตัวเอง อยากรู้ว่าจริงๆแล้วความหมายของชีวิตมันคืออะไร เขาไปสู่ป่าด้วยเหตุผลที่เขาอยากใช้ชีวิตอย่างลุ่มลึก เพื่อเผชิญกับสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดของชีวิตเท่านั้น ในระหว่างที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้สิ่งหนึ่งที่เขาบอกก็คือ เขาละทิ้งความสะดวกสบายทั้งหมดเพื่อไปอยู่ในป่าครับ เขาไม่ได้ต้องการความฟุ่มเฟือย เขาไม่ได้ต้องการความหรูหรา เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่มันอยู่ภายนอกเหล่านั้น มันไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆกับความสุขของชีวิต เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากจะทำก็คือ เขาอยากลองดูว่าตัวเขาเองจะสามารถเรียนรู้ในสิ่งซึ่งสมควรจะได้รับหรือไม่ เขาอยากรู้ว่าเมื่อถึงวันที่จะต้องตายไป ข้าพเจ้าจะได้ไม่ต้องพบว่าตัวเองยังไม่ได้มีชีวิตเพื่ออยู่อย่างแท้จริงเลย นี่คือสิ่งที่เขาเขียนไว้ในช่วงคำนำครับ และผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้จะต้องให้อะไรมากกว่าแนวคิด และเราจะได้ใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอน ต้องบอกก่อนครับว่าหนังสือ Walden เป็นผลงานเขียนของคุณเฮนรี่เดวิดทอโร ซึ่งได้ส่งอิทธิพลมหาศาลให้แก่ฝั่งตะวันตกและจนถึงตะวันออก ผู้คนที่ได้อ่านผลงานนี้ต่างได้รับแรงบันดาลใจครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ผมได้รับแรงบันดาลใจในการหาอิสรภาพกับชีวิตจากหนังสือเล่มนี้ไปเยอะมาก หนังสือเล่มนี้ครับ ส่วนหลักๆก็คือจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตที่คุณทอโรพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แก่นของหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบมากก็คือ ความเรียบง่ายที่เขาได้สร้างขึ้นกับชีวิตตัวเองครับ ระหว่างระยะเวลา สอง ปีที่เขาได้กลับไปอยู่กับธรรมชาติ พักจากสังคมที่วุ่นวาย เขาได้สร้างกระท่อมขึ้นเองริมบึง walden ครับ การทำงาน ความคิด ความสำเร็จทั้งหมดที่เขาได้เจอจากประสบการณ์ ถูกสะท้อนผ่านหนังสือ Walden สู่สายตาของผู้คนใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้วครับ ประมาณคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก คำคมหนึ่งของคุณทอโรที่ผมชอบมากที่สุดอันนึงก็คือ rather than love than money than fame give me truth มากกว่าความรัก มากกว่าเงิน มากกว่าชื่อเสียง คือการให้ความจริงแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการรู้ความจริง คุณทอโรครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเขาสำเร็จจากการศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ครับ หลังจากที่เขาเรียนจบ เขามีชีวิตเหมือนคนทั่วไปเลยครับ เหมือนวัยรุ่นทั่วไป หลังจากเรียนจบก็พยายามที่จะหางานทำ อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วชอบอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันตังหงิดขึ้นมาก็คือ เขาเจอกับสภาพแวดล้อมที่เหมือนคนทั่วไป แต่เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วสภาพแวดล้อมตรงนี้ เขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเลือกเองนี่ เขารู้สึกว่ามีความคาดหวังจากใครบางคนมาทำให้เขาเป็นแบบนี้ต่างหาก และนี่หรือชีวิต นี่คือคำถามที่เขาตั้งกับตัวเองครับ เสียงในหัวใจของคุณทอโรตอนนั้นดังมาก บอกให้เขาไปค้นหาตัวเอง เขาอยากจะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการในที่สุด เขายึดมั่นและมั่นคงต่อความเชื่อของตัวเอง เขาเชื่อว่านี่แหละคือศิลปะแห่งการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข จนในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญที่โลกต้องจดจำถึงจากการเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองครับ ผลงานของเขาเป็นสิ่งที่ยืนยันความสำเร็จเป็น masterpiece ของมนุษยชาติในครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับผู้คน แล้วทำไมมันถึงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้จากหนังสือ Walden ครับ โดย episode นี้ครับผมได้เรียบเรียงแก่นหลักๆของหนังสือ Walden ออกมาเป็น สาม บทเรียนสำคัญ เราจะมาเรียนรู้ผ่าน episode นี้และผมเชื่อว่าบทเรียนที่คุณจะได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ คุณจะสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิต และสร้างความเรียบง่ายให้กับความคาดหวังในชีวิตของตัวเองได้แน่นอน เรามาดูบทเรียนที่หนึ่งครับ If you mostly keep to yourself, you won't automatically end up lonely. หากคุณอยู่กับตัวเองเป็น คุณจะไม่มีทางโดดเดี่ยว คุณผู้ฟังคิดว่าช่วงเวลาที่เราตกผลึกกับเป้าหมายกับชีวิตตัวเองมากที่สุด เป็นช่วงเวลาไหนครับ สำหรับผมแล้วช่วงเวลาที่สมองแล่นที่สุด ช่วงเวลาที่คิดอะไรคิดไอเดียดีๆออกที่สุด มักจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวครับ ช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวเราสามารถคิดอะไรได้เป็นร้อยเป็นพันอย่าง คุณทอโรครับ ในหนังสือเขาได้เขียนไว้ว่า ถ้าคุณสามารถทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุด และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณจะรู้สึกว่าตัวตนของคุณคือคนที่คุณอยากจะค้นหาและเรียนรู้อยู่เสมอ ตัวคุณจะเป็นความท้าทายให้กับตัวเอง ผมเชื่อว่านี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คนประสบความสำเร็จหลายคนมีช่วงเวลาที่ productive ในช่วงเวลาที่เขาต้องอยู่คนเดียว ความหมายของชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอยากจะหา แต่จากการสังเกตชีวิตของคุณทอโรครับ ประสบการณ์ของเขาเขาเชื่อว่าถ้าเรามองลงไปลึกๆแล้ว เรามักจะหาความหมายของชีวิตจากโลกภายนอก หลายครั้งที่เรานำความสุขความหมายของเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ข้างในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นของหรูหราวัตถุนิยมชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามแต่ แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นให้ความสุขกับเราจริงๆหรือเปล่า ผมว่าเป็นคำตอบที่น่าค้นหาครับ ผมเลยตั้งคำถามว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่ที่เรานำตัวตนของเราไปยึดติดอยู่กับโลกภายนอกในบางช่วงเวลา แต่จะเป็นอย่างไรหากความหมายทั้งหมดของชีวิตไม่สามารถค้นหาได้จากโลกภายนอก แต่ต้องค้นหา จากข้างในครับ ค้นหาจากโลกภายในของตัวเอง มันจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าคำตอบทุกอย่างที่เราต้องการค้นหาล้วนอยู่ข้างในจิตวิญญาณของเรามาตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้ผมอาจจะให้คุณผู้ฟังลองตัดสินกันเองว่าจริงๆแล้วโลกภายนอกกับโลกภายใน โลกส่วนไหนที่เราควรให้ความสำคัญมากกว่ากัน ซึ่งในเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ครับ คุณทอโรเขาต้องการเชื่อมต่อกับชีวิตใหม่อย่างลึกซึ้ง เขาต้องการหาความหมายจริงๆในชีวิตของตัวเอง เขาพยายามคิด เขียนและอ่านให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ในระหว่างที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าตัวคุณทอโรเขาใช้เวลาอยู่กับการอ่านเยอะมาก เขาเขียนและเขาก็คิดอยู่ตลอดเวลา นี่คือกิจวัตรส่วนใหญ่ที่เขาทำครับ ตอนแรกมันเหมือนจะดูโดดเดี่ยว แต่คุณทอโร ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นครับ เขาพบว่าเขาสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติได้เป็นชั่วโมงโดยไม่มีข้อแม้อย่างใด เขานั่งฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาติ และเขารู้สึกว่าเขาเจอความหมายบางอย่างของชีวิต เหมือนเขาได้พาตัวเองกลับไปในจุดที่เขาเคยมาครับ ซึ่งความหมายของความโดดเดี่ยวที่คุณทอโรได้เขียนไว้ในหนังสือค่อนข้างน่าสนใจ If you crave a break from that and just want to be alone for a while, or even most of the time, remember, it doesn't mean you end up lonely. หากคุณต้องการพักจากบางสิ่งบางอย่าง และต้องการอยู่คนเดียวสักพัก หรือสักช่วงเวลาหนึ่ง มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องโดดเดี่ยว การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนโดดเดี่ยวครับ บทเรียนที่สอง Life doesn't need to be complicated to be challenging and rewarding. ชีวิตไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเพื่อจะพบสิ่งท้าทาย และรางวัลของมันก็คือ แม้แต่ชีวิตที่เรียบง่ายก็สามารถเต็มไปด้วยสิ่งที่ท้าทายและคุ้มค่า คุณผู้ฟังคิดว่าความทุกข์ความยากลำบากทำให้เรามีความทุกข์หรือมีความสุขกันแน่ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร ในระหว่างการอยู่ในป่าของคุณทอโรครับ สิ่งหนึ่งที่เขาเจอก็คือความท้าทายครับ แน่นอนการอยู่ในป่าคุณเจออุปสรรคเยอะแน่ ในฤดูหนาวจะกลายเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด เขาต้องสร้างปล่องไฟเพื่อการระบายอากาศ เขาต้องทำให้ไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา แสดงว่าเขาต้องหาฟืน ต้องพาตัวเองออกไปใช้แรงตลอดครับ เขาต้องทำลายน้ำแข็งของทะเลสาบเพื่อรวบรวมไว้ใช้เป็นน้ำเพื่อบริโภค คุณผู้ฟังคิดว่าถ้าเราเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ เราจะรู้สึกอย่างไร แต่สิ่งที่คุณทอโรได้เจอกับประสบการณ์ตัวเองก็คือ สิ่งเหล่านี้กลับไม่ได้ทำให้ความสุขของเขาหล่นหายไปครับ ความยากความท้าทายเหล่านี้กลับทำให้กิจวัตรของเขาดูมีความหมายในชีวิตประจำวันมากขึ้น จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าจริงๆแล้วความสุขที่น่าดื่มด่ำที่สุด มักจะเกิดขึ้นจากการที่ผู้คนผ่านเรื่องที่ท้าทายมาได้ คุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาความสุขหลังจากความท้าทายไหมครับ ผมเชื่อว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างน่าจดจำ ในบทนี้แหละ มันทำให้ผมได้เห็นว่าจริงๆแล้ว ชีวิตเราไม่ได้ต้องการความสุขมากขนาดนั้น บางครั้งเราต้องการความทุกข์และความท้าทายกับชีวิตบ้าง จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองครับ ตัวของผมเคยใช้เวลากับช่วงเวลาที่รู้สึกว่าง่วงที่สุด หิวที่สุด เหนื่อยที่สุด มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดูยากลำบากครับ แต่ผมมีบางอย่างอยากจะมาเล่าให้คุณได้ฟัง ในช่วงเวลาที่ผมเจอกับความหิวที่สุด มันทำให้ผมได้เห็นคุณค่าของอาหารที่กินในแต่ละมื้อ มันทำให้อาหารมื้อนั้นเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิต โดยไม่ต้องปรุงแต่งใดๆ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดครับ การได้นั่งพักเพียงไม่กี่นาที จะทำให้ผมรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จากการเพียงได้นั่งเฉยๆ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่ง่วงที่สุด มันทำให้ผมได้เห็นคุณค่าของการปิดตาลง เพียงแค่ชั่วขณะหนึ่ง มันทำให้เห็นความสบายที่เราเคยได้มีมาก่อน หากเราไม่เจอความเหนื่อย หากเราไม่ได้เจอความลำบากเลย มันเป็นไปได้ยากที่เราจะเห็นคุณค่าของความสุขครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาประสบการณ์เหล่านี้มันทำให้ผมเข้าใจว่า บางครั้งความสุขอาจเกิดจากเรื่องยากๆในชีวิต ความทุกข์ความท้าทาย ล้วนทำให้ชีวิตเรามีความหมายในช่วงเวลาหนึ่ง คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนจากการค้นหาความสุข เพราะยิ่งเราค้นหาความสุข เรายิ่งไม่เจอ ลองค้นหาความท้าทายแทน เพราะจริงๆแล้วผู้คนอาจไม่ได้ต้องการความสุขและความสบายขนาดนั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องได้ความสุขขนาดนั้นครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราได้เจอสิ่งท้าทาย เรากลับมีแรงผลักดันที่จะขึ้นมาลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับ ความยากในการต้องเอาชีวิตรอดของคุณทอโร มันกลับทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำกิจวัตรในชีวิตของเขามันมีความหมายมากขึ้น ท่อนไม้ที่ถูกเปียกโชกด้วยน้ำในทะเลสาบ มันกลับถูกเผาไหม้ได้นานขึ้น ในระหว่างนี้ขนมปังและเนื้อสัตว์ที่อยู่ในกระท่อม มันกลับกลายเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดท่ามกลางความเรียบง่ายในชีวิตของเขา เขาได้เขียนประโยคนี้ไว้ในหนังสือครับ When your work has a purpose, its merits increase with every challenge. เมื่องานของคุณมีจุดหมาย คุณค่าของมันจะเพิ่มขึ้นในทุกๆครั้งเมื่อความท้าทายนั้นเกิดขึ้น ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเลวร้ายอย่างไรครับ คุณทอโรเขาพูดไว้ดีมาก จงเผชิญกับมันและใช้มันไป อย่าหลีกเลี่ยงและหาถ้อยคำร้ายๆมาด่ามัน มันไม่เคยเลวร้ายเท่ากับความคิดของคุณ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือ เวลาที่คุณผู้ฟังเจอเรื่องราวที่รู้สึกว่ามันแย่ รู้สึกว่ามันยาก จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับความคิดของคุณ หลายครั้งที่เราเอาทัศนคติของเราคิดในแง่ลบมากกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ บทเรียนที่สามครับ You don't get to decide what's important for us. You can choose for yourself, but no one else.
เป็นตัวของตัวเองครับ ไม่ใช่ความคิดของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่น คิดว่าคุณควรจะเป็นแบบไหน พูดง่ายๆก็คือ เขาขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองครับ สิ่งหนึ่งที่คุณทอโรพูดบ่อยมากก็คือ จงเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองเสมอ ใช้ชีวิตตามทัศนคติและการตัดสินใจของตัวเอง สิ่งนี้เลยครับคือสิ่งที่เขาพูดอยู่เสมอ เพราะว่าเราทุกคนครั้งหนึ่งต่างถูกควบคุมด้วยความคาดหวังจากใครบางคนมาตั้งแต่เกิด แต่เขาเชื่อว่าอิสรภาพของคนคนหนึ่งจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อ คุณตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตด้วยความคิดและทัศนคติของตัวเอง เขาไม่สนใจว่าความคาดหวังเหล่านั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิต สิ่งที่คุณต้องคาดหวังจากตัวเองก็คือ calling ครับ ใช้ชีวิตตาม calling ของตัวเอง และในที่สุดครับ เมื่อคุณทอโรได้ใช้เวลาเป็นระยะเวลา สอง ปีจากการอยู่ในป่าและบึง walden เขาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ โดยให้สาเหตุของการออกจาก walden ว่า จริงๆแล้วชีวิตมันยังมีวิถีทางอื่นๆอยู่อีกในการทดลอง เขาจึงไม่อยากสูญเสียช่วงเวลามีค่าเหล่านั้นไป เขาหมายความว่าจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามคุณทอโรครับ คุณใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ แต่คุณต้องค้นหาไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณไปสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย คุณไปเจอกับผู้คนใหม่ๆ คุณกำลังเรียนรู้ครับ ลองเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวเป็นการเดินทางดู และคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วทุกๆครั้งที่คุณพาตัวเองไปที่ใหม่ๆ ไปเจออะไรที่ไม่เคยเจอ นั่นแหละครับ เป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาความหมายของชีวิต การคิด การเขียนและการตั้งคำถามของเขา เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังได้อย่างดีเยี่ยม เพราะว่าในบางครั้งครับ วัตถุนิยม ความเร่งรีบ ความวุ่นวาย อาจได้ทำการครอบครองศูนย์กลางของโลกใบนี้ และมันอาจทำให้คุณรู้สึกกลายเป็นคนไร้ตัวตนในบางครั้ง ท้ายที่สุดนะครับ สิ่งที่คุณทอโรได้เขียนและฝากไว้ให้คนรุ่นหลังก็คือ เขาได้ทำให้ทุกๆคนตระหนักถึงการมีอิสรภาพที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเอง ฝึกฝนความเรียบง่าย เรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์ มีความพยายามกับชีวิตให้มากขึ้น พยายามค้นหาความจริงเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ เพราะสิ่งเดียวที่เราต้องการเพื่อมีชีวิตที่ดีก็คือเวลาครับ เวลาที่จะได้ค้นหาความหมายของชีวิต โลกนี้ยังมีอะไรอีกมากให้เราได้เรียนรู้ในระหว่างการพักผ่อน ท่ามกลางความเรียบง่ายของชีวิต นี่ก็เป็นเรื่องราวจากหนังสือ Walden ที่ผมได้สรุปผ่าน Article นี้ครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หากคุณผู้ฟังเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมเองก็อยากฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ฟังหลายๆคน เพราะผมเชื่อว่าการตีความจากหนังสือเล่มนี้จะมีหลากหลายมุมมองมาก เพราะว่านี่คือเสน่ห์ของวรรณกรรมครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบพอดแคสต์ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจากช่องนี้ได้ครับ หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้าน เป็นหนังสือที่ผมคัดเลือกเนื้อหามาให้อยากให้คุณได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับ และในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ